อย่าด่าไผ ถ้ายังบ่พร้อมที่สิถูกด่าคืน อันนี้ก็เรื่องจริงครับพี่น้อง ถ้าเจ้าบ่พร้อมที่สิถูกด่า อย่าไปด่าเขา ถ้าบ่พร้อมที่สิถูกต่อย ก็อย่าไปต่อยผู้ใด อันนี้ก็คือเรื่องจริงครับพี่น้อง ล่าสุดครับ อิเสี้ยมครับ ข่าวมันก็มามื้อสองมื้อแล้วล่ะ แต่ว่าผมบ่มีเวลามาเว้า อิเสี้ยมออกมาเว้าให้เลดี้พรทิพย์สวีเดนครับพี่น้อง ให้เลดี้สวีเดนของเฮานี่แหละ ว่าทำการสนับสนุนการเงิน หรือว่าสนับสนุนทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค ให้ว่าเลดี้นี่นะ เลดี้สวีเดนนี่นะครับ ว่าให้ท้ายเลดี้มาด่าแพรวพราว จังซั่นจังซี่ครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเห็นว่าไปสนับสนุนมื้องานขึ้นเสาเอกเสาโท มีเฮ็ดโรงทานไอตงไอติม มีโรงทานน้ำมะพร้าว มีโรงทานอิหยังหลายอย่างของเลดี้สวีเดน แล้วก็มีการซื้อบัตรกลุ่มปิด ผมมองนะครับนะ ว่าอิเสี้ยมเนี่ย มันสิหาทางแบบว่าจังไหนล่ะ หาทางให้เข้าข้อ หรือว่าหาทางให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่มีความผิด แบบว่า เว้าง่ายๆว่าไปใส่ร้ายให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีความผิดว่าไปให้เลดี้ด่าอดีตเมียคือแพรวพราว เลดี้เพิ่นบ่ได้ด่าดอกพี่น้อง ผมบอกตรงๆเลย แต่ว่าก่อนสิเว้าถึงตอนนี้ เอาคำเว้าของอิเสี้ยมก่อน อิเสี้ยมครับ มันบอกว่าจังไหน ไอ้บิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้รับเงินสนับสนุนจากมึงที่เป็นผู้สนับสนุนหลักทางค่าย เลยให้ท้ายมึงด่าแพรวพราว อันนี้ชัดเจนทางกฎหมาย แต่กูไม่เคยสนับสนุนให้ทางค่ายแสงทอง เพราะฉะนั้นแพรวพราวไม่ได้สนับสนุนให้เพจกูด่ามึง แต่ไอ้บิ๊ก ฐิติวุฒิวารุณ ให้ท้ายเพจมึงด่าแพรวพราวแม่ของลูกมันเอง พี่น้อง โยนความผิดมาให้เลดี้พรทิพย์ โยนความผิดมาให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง สิบอกให้นะ เลดี้สวีเดนเท่าที่ผมฟังมาเนี่ย เลดี้พรทิพย์สวีเดนนี่นะครับนะ เท่าที่ผมฟังมา ผมเบิ่งฟัง ฟังไปฟังมา ผมบ่เคยเห็นลาวด่าแพรวพราวเลย ลาวสิมีด่าผู้ใดบุนี่นะ ที่เป็นไอ้คู่อริลาวนะ เป็นหมู่เก่าลาว ซื่อหยังบุล่ะ ซื่ออีเบี้ยวอีเบิ้ลนี่ละ ผมก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่าเข้าไปฟัง ลาวก็เว้าว่า กูด่าหมู่กู กูด่าคนที่มันบ่ดีจังซั่นจังซี่ ซื่ออีเบี้ยว บ่ได้ด่าแพรวพราวเด้พี่น้อง เท่าที่ผมฟังมาน่ะ อันนี้มาใส่ร้ายเขาว่าเขาด่า เขาด่าหม่องใด กูถามแน่ กูนั่งฟังซุมื้อ กูนั่งเบิ่ง มันบ่ได้ด่านี่หว่า ด่าว่าอีเบี้ยว ผู้ใดเป็นอีเบี้ยว มึงตีความหมายจังใดว่าไอ้เลดี้สวีเดนเนี่ย ไปด่าไอ้นี่ ด่าแพรวพราว แสดงว่าที่มึงฟังมาทุกมื้อทุกมื้อเนี่ย แสดงว่ามึงด่าแพรวพราวแม่นบ่อีเสี้ยม เขาด่าหมู่เขา เขาด่าพรรคพวกเขา เขาด่าคนที่เฮ็ดบ่ดีกับเขา ว่าอีเบี้ยว อีเบี้ยว แสดงว่ามึงคิดว่าคำว่าอีเบี้ยวนี่เป็นแพรวพราวติ แสดงว่ามึงนี่ด่าแพรวพราวนั่นน่ะ อีเสี้ยม มึงไม่รู้เหรอ มึงไปบอกว่าได้รับเงินสนับสนุน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้รับเงินสนับสนุนจากเลดี้พรทิพย์สวีเดน สนับสนุน เป็นการสนับสนุนไอ้ทางค่ายเป็นผู้สนับสนุนหลัก และมึงไม่เคยสนับสนุนเงินให้กับทางค่ายแสงทอง ก็นี่แล้ว คันเว้าตามตรงเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีคนซัพพอร์ตตลอด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่จำเป็นต้องไปบอกให้ผู้ใดไปด่าผู้ใด แต่มึงเนี่ย เงินก็บ่สนับสนุน อีหยังก็บ่สนับสนุน กลุ่มปิดก็บ่สนับสนุน กลุ่มเปิดก็บ่สนับสนุน คู่จงคู่จิ้นอีหยังของมึงก็บ่สนับสนุน บ่สนับสนุนจักอย่าง มาลงมาลัยก็บ่สนับสนุน นี่ติแฟนคลับตัวยง โอ้ย กูละงึดมึงหลาย มีเอฟซีแบบนี้ก็มี โอ้ย คันมีเอฟซีแบบนี้กูไล่หนีไปไกลๆแล้วก็ซั่นน่ะ มึงเบิ่งไอ้คลิปเขา เบิ่งโฆษณาให้เขาแน่บ่ นะ อีเสี้ยม กูถามมึงแน่ ไปบอกว่าเลดี้พรทิพย์เนี่ย ไปด่าไอ้แพรวพราว ไปด่าตอนไหนกูถามแน่ คันว่าเขาด่ากะหาหลักฐานไป บ่แม่นมึงสิมากล่าวหาเขาลอยๆจังซี่ มากล่าวหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สนับสนุนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการด่าแพรวพราว ถูกต้องอยู่บ่ ฮะ มึงน่ะผู้ใดสนับสนุนมา มึงว่าแพรวพราวไม่ได้สนับสนุนให้เพจกูด่ามึง เอ้า แพรวพราวบ่ได้สนับสนุน บ่ว่าอีหยังเกาะ ว่าไอ้เพจมึงด่าไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มึงด่าเอง เอ้า เขาบ่ได้สนับสนุนก็สิเป็นหยัง มันก็บ่ได้เกี่ยวกัน มึงอยากด่ามึงก็ด่าไป แต่ว่ามึงอย่าเอาความชั่ว ความเลวที่มึงเฮ็ดกับผู้อื่นแล้วเอาไปใส่ร้ายผู้อื่น มึงเอาไปใส่ร้ายเลดี้สวีเดนว่าเลดี้สวีเดนบ่ดีจังซั่นบ่ดีจังซี่ เอาไปใส่ร้ายไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ดีจังซั่นบ่ดีจังซี่ ฮะ เขาสนับสนุน เพราะว่าเขาฮักของเขา เขาก็สนับสนุน ส่วนเรื่องการด่าในคลิปวิดีโอของเขา ด่าหมู่ด่าพวกด่าผู้นั้นผู้นี้ ที่บ่ได้ด่าแพรวพราวน่ะ มันบ่ได้เกี่ยวกัน คือกันละล่ะ มึงอะนะ มึงสิด่าไผ มึงก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ สูสิด่าไผ สูก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจที่สิถืกด่า คันมึงด่าเขาแล้ว มึงยังบ่พร้อมที่สิถืกด่าแล้ว มึงอย่าไปด่า อีเสี้ยม จำไว้ มึงอะนะ นิสัยสันดานของมึงนี่นะ กูสิบอกให้นะ แย่มากๆ โยนแต่ความผิดให้ผู้นั้น โยนแต่ความผิดให้ผู้นี้ อยากให้เขาเป็นคือเจ้าของ ความชั่วความเลวนี่ อยากให้เขาเป็นคือเจ้าของ ทั้งๆ ที่เขาบ่ได้เป็น มึงก็คิดว่าแต่เขาสิเว้าให้สู เว้าให้ซุมสูนั่นติ บ่มีผู้ใดไปวุ่นวายหรอก เขาไปฮอดไสแล้ว สูสิเฮ็ดหยังกัน สูก็เฮ็ด ไปสนับสนุนพู้น ไปหาลูกค้ามาให้แพรวพราวพู้นน่ะ ช่วงนี้แฮ่งบ่มีงานอยู่ มีงานก็บ่หลาย บ่แม่นว่าบ่มีงาน มีงานก็บ่หลาย บ่เต็มเดือน เดือนหนึ่งมี 30 มื้อ มึงก็ไปหามา มันครบ 30 มื้อแน่ แม่นบ่ล่ะ อีหยังก็บ่สนับสนุน นี่ติเอฟซีตัวยง เงินก็บ่สนับสนุน กลุ่มปิดอีหยังก็บ่สนับสนุน ซื้อของก็บ่สนับสนุน โอ้ย สมองนะ เฮ็ดจั่งใดมาออกมาด่าผู้อื่น ออกมาด่าเลดี้สวีเดนจั่งใดเข้าโตเจ้าของ มาปึกคักแท้ แล้วกูก็บ่เคยเห็นเลดี้สวีเดนไปด่าแพรวพราว อันสูสิคิดไปว่าเขาด่านี่ สูก็หาหลักฐานไปฟ้องเขาเอง ไปว่าให้เขาเอง แต่ว่าคันสิด่าผู้อื่นน่ะ คันบ่พร้อมที่สิถืกด่า มึงอย่ามาด่า กระจอก มึงอะนะ อีเสี้ยม เอ้ย ปึก